สวัสดีครับ ท่านสมาชิก มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับนะ วันนี้อันนี้ก็ให้ไปแล้วนะครับนะสามสูตรชนได้5ตัวเดียวว่าจะมาไหมหน่วยอ้าวเรามาดูอีกสูตรหนึ่ง สูตรที่2นะครับที่ท่านรอคอยตัวเดียวมาตัวเดียวหน่วยนะครับ2สูตรอันนี้2สูตรตัวเดียวโคโลเลยไม่มี2ตัวนะครับ นะครับสูตรนี้บางท่านออกรู้แล้วแต่สูตรนี้ยังนะครับถ้าเข้านะงวดหน้าจะแจกสูตรถ้าเดินต่อนะสูตรนี้ท่านก็รู้แล้วเอามาประกบกับสูตรนี้มาดูอีกแนวหนึ่งนะครับนะ มาดูแนวอื่นนะครับ เดี๋ยววันนี้จะให้หวยลาวไป กรณีพิเศษนะครับให้ไปเลยนะครับวันนี้นะ วันนี้ไม่ได้ให้ตั้งนานนะครับนี่ ก่อนอื่นก็เช่นเคยครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับช่องนี้จัดขึ้นมาเป็นแนวทางไว้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องบุญมีนาทีทอง กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งปิ๊งๆติดตามไว้นะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ติดตามตลอดดีมานะครับผม อ้าวไม่เสียเวลาครับนี่2สูตรเนี้ย AB นะครับชนออกมาได้3ตัวเดียวโคโลเลย3ตัวเดียวหลักหน่วยนะครับนี่หลักหน่วยคือตัวนี้นะท่านจะพลิกนะนี่มาเลยครับวันนี้ชน9ตัวเดียวนะครับ2สูตรชน9ตัวเดียว หลักหน่วยคือตัวนี้นะชนออกมานะครับ นี่ตัวออกนะครับนี่ตัวเด่นนะครับชนออกมาใน9มันจะได้ดูง่ายนะครับนะ วันนี้ได้9อีกครับได้9อีก2สูตรชน9ตัวเดียวนะครับ นี่คือหลักหน่วยนี่ก็หลักหน่วยนะครับนี่หลัก10นี่หลักร้อยนะบางสวบางท่านไม่รู้วันนี้0ตัวเดียวโคโลเลยนะครับ นี่0ตัวเดียวหลักหน่วยนะครับนะ งวดนี้ได้7ตัวเดียวโคโลเลยนะครับ7ตัวเดียวตัวเดียวนะครับ นี่7หลักหน่วยนะครับตัวเดียวมาตัวเดียวนะครับ2สูตรชนนะ ไม่ได้สูตรเดียวครับ2สูตรนี้ชนกันนะครับออกมาเป็นตัวเดียวนะครับ งวดนี้ได้4ตัวเดียวนะครับได้4ตัวเดียวนะครับนี่4ตัวเดียวหลักหน่วยนะครับนะ ได้4ตัวเดียวอันนี้ได้3ตัวเดียวอีนี้ได้3ตัวเดียวนะครับได้3ตัวเดียว วันนี้ได้7ตัวเดียวชนออกมาได้7ตัวเดียว2สูตรนะ2สูตรชนนี้ได้7ตัวเดียวนะครับ งวดนี้ ได้7ตัวเดียวอีกนะครับ7ตัวเดียวงวดนี้ได้8ตัวเดียวนะครับนี้ชนได้9ตัวเดียวงวดนี้ได้2ตัวเดียวงวดนี้ได้2ตัวเดียว งวดนี้ได้6ตัวเดียวงวดนี้ได้4ตัวเดียวอันนี้ได้2ตัวเดียวงวดนี้ได้อะไรท่านจะไม่ เดี๋ยวหวยออกแล้วค่อยบอก <laughs> แม่นนะครับแม่นหลังออกนะ เดี๋ยวให้ก่อนเดี๋ยวไม่ออกเดี๋ยวหวยออกแล้วมันถึงจะแม่นนะครับนะเดี๋ยวหวยออกก่อนเดี๋ยวมาเขียนให้นะครับนะ แม่นแม่นแม่นจังเลยล่ะแม่นจังหู้เลยนะแม่นจริงๆนะครับนะหวยออกนี่อะไรยังไม่ออกก็ยังไม่รู้นะครับนะ ไม่ออกก็ยังไม่รู้นะครับนะ คอยติดตามให้ออกหวยออกก่อนนะครับนะค่อยถึงจะแม่นนะครับนะนี่ พูดเล่นนะครับอย่าพึ่งอันนี้นะครับอย่าตึงเครียดนะครับนี่ตัวเดียวมาตัวเดียวนะนี่ตัวเดียวมาตัวเดียว ตัวเดียวมาตัวเดียวนะจ๊ะนะจ๊ะชนออกมาตัวเดียวตัวเดียว นะครับเป็น2สูตรชนนะครับนะ บอกไว้ก่อนไม่ได้ว่าทำออกมาตัวเดียวนะครับ2สูตรชนนะครับ2สูตรชนนี้ตรงนี้ชนเนี่ยนะครับนะ ออกมาเป็นตัวนี้นี่คือหลักหน่วยหน่วยบนอย่างเดียวนะครับบนนะ หน่วยบนนะบนนะบนนะ เดี๋ยวว่าบนหรือล่างอีกงงอีกนะครับเดี๋ยวงงอีกอย่าเพิ่งงงนะครับบนนะครับบนนะ นี่ วันนี้ นี่จะเป็นหวัดแล้วนะใช่ไหม อากาศร้อนเดี๋ยวหนาว เป็นน้ำมูกไปกินน้ำแข็งด้วยแหละนะจะเป็นหวัดเอา นี่หลักหน่วยครับ นี่หลักหน่วยนะครับนะ หลักหน่วย วันนี้เปี้ยงชวนออกมาครับ560กับ703นะครับ ได้0ตัวเดียวคู่รู้เลย นะผิดกับสูตรเมื่อกี้นะที่ให้ก่อนหน้านั้นครับอันนั้นได้5มันก็ตัวตายตัวแทนระวัง0หรือ5นี่แหละ <laughs> นี่ไอตัวนี้มันได้ ไอตัวนี้ที่ให้เมื่อกี้นี้ได้5 <laughs> ไอตัวนี้ได้5ถ้า0มาสูตรนี้ผิดนะครับนะถ้า0นี้มาไอสูตรนี้ผิดนะครับนะบอกไว้ก่อนอันนี้มี0นะอันนี้มี0นะครับมี0นะ ผิดไปสูตรหนึ่งนะครับถ้า0มาสูตรใหญ่ผิดไปสูตรหนึ่ง ถ้า0มานะครับ ถ้า0มาเอาอะไรยิงอาจารย์ก็1469ยิงนะครับนะ1469ยัดเลย1469มาตัวหนึ่งนะครับนะถ้า0มานะครับนี่0ตัวเดียวคู่รูเลย0ตัวเดียวคู่รูชอบไหมชอบไหมนี่ตัวเดียวมาตัวเดียวชอบไหมนี่บนนะครับ บนนะครับตัวเดียวตัวเดียว หลักหน่วยนี่ตัวเดียวเลยบังคับหลักหน่วยท่านไม่ได้หลักสิบตัวเดียวท่านก็ยิ่งได้ชุดเดียวเลยได้หลักร้อยตัวเดียวก็ยิ่งได้ชุดเดียวเลยนะครับนะ วันนี้นะครับนี่ให้แล้วนะครับตัวเดียวคู่รูเลย ตัวเดียวคู่รูเลยนะครับให้ก่อนเพื่อนเลยนะครับนะ ทีนี้ให้ก่อนเลยนะครับนะ แล้วมาดูอีกสูตรนั้นว่าที่ตรงไหมไอ้3สูตรเนี่ยไอ้ตัวเดียวมาตัวเดียวตัวนี้ อันนั้นก็ตัวเดียวมาตัวเดียวนะครับ เนี่ยของอาจารย์นี่นาม อยู่ไหนละตัวเดียวมาตัวเดียวนี่รอตัวนี้ <laughs> ได้3จุดแล้วนะรอไอ้ตัวไอ้นี่ตัวเดียวมาตัวเดียวเหมือนกันหลักหน่วยนะครับอันนี้ตัวไม่มีหลักอันนี้ตัวเดียวมาตัวเดียวคือ4ก็บอกสูตรไปแล้วนะครับนะไอ้ตัวนี้แหละตัวสำคัญที่ท่านรอคอยวันที่15ได้แน่นอนนะครับว่าจะตรงกันไหม อ้าว2สูตรได้มาแล้วไม่ตรงกันตอนนี้ มาเช็คแค่จะมึนหัวปุ่นเหมือนตึ๊บเลยเนี่ย <laughs> มึนตึ๊บเลยเนี่ยอันนี้ได้5ได้0แล้วมึนตึ๊บแล้วนะครับนะไม่ใช่มา50เลยนะ <laughs> นะครับไม่มา450นะ <laughs> ไม่ใช่450นะอันนี้ได้0นะ แต่มันไม่มีหลักอ่ะมันบางทีทำหน่วยจริงๆแต่บางทีมันก็ไปหลักอื่นได้อันนี้ได้5 <laughs> อันนี้ได้4นะครับ ไม่ได้มาอย่างละตัวนะอันนี้ได้4นะครับจับมั่วๆไปเลยนะครับนะจับ3ตัวลองดูสิเผื่อมันฟุกขึ้นมานะครับนะนี่ครับ ได้ตัวเดียวโคโลเลยเข้ามาแล้ว17งวดติดนะครับเข้ามาแล้ว17งวดติดนะครับถ้าเดินต่อเดี๋ยวจะบอกสูตรนะครับนะท่านสมาชิกนะ เดี๋ยวเดินต่อนะคอยกดติดตามไว้นะอยากได้สูตรก็กดติดตามไว้แต่สูตรนี้บอกไปแล้วสูตรนี้บอกไปแล้วนะครับนะสูตรนี้บอกไปแล้วนะถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวจะบอกอีกนะครับสูตรหน้านี้นะครับนะไม่เข้าใจเดี๋ยวจะบอกอีกนะครับถ้าจะพลิกตัวเดียวมาตัวเดียวเข้ามาแล้ว17งวดจริงไหมเอา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16งวด16งวดไม่ใช่17งวด16งวดติดนะครับ งวดนี้ถ้าเข้างวดที่17หลักหน่วยครับตัวเดียวมาตัวเดียวอ้าวไม่เสียเวลานะครับ ไม่สับสนนะครับนะเดี๋ยวมาย้ำหลักหน่วยให้อีกทีนึงนะครับนะย้ำหลักหน่วย2สูตรแล้วเหลืออีกสูตรที่3ตัวเดียวมาตัวเดียวเหมือนกันนะครับ ไม่เสียเวลานะครับต่อไปนี้ <coughs> เป็นหวยน้องสปป.ลาวไม่ได้ให้ตั้งนานท่านสมาชิกเรียกร้องมาเยอะเลยนะครับนะ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เพราะว่าแอดมินเขาปิดการความคิดเห็นนะครับอาจารย์ก็ทำไม่เป็นหรอกนะเขาปิดให้เขาบอก <coughs> บางคนก็มา <coughs> พูดก่อกวนนะครับก็เลยแอดมินเขาก็บล็อกให้นะครับนะไม่ว่าให้ ท่านสมาชิกที่เข้าไลน์ยังไม่ได้เดี๋ยวอาจารย์พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะดึงเข้านะครับพรุ่งนี้ดึงเข้าให้ครับนะ เอาครับงวดนี้มื้อแลงนี่เด้อวันที่13สิงหานะ <coughs> ลาวเด่นงวดนี้3กับ9นะครับ3กับ9ฟัน3ตัวเดียวอีก3ตาย3ครั้งเลยนะครับ7 3 8 3 <coughs> วันนี้ระวัง93นะท่านสมาชิก ระวังสารตายหลักนะ ระวังตัวนี้นะครับวางให้2ชุดนะครับ193กับ293เป็นหลักนะครับนะ3เป็นหลักนี่หวยสปป.เรามองดูไม่เข้าเต็งก็โต๊ะนะ193กับ293นะครับนี่หวยน้องลาวมาแล้วนะครับนะชอบก็เอาไม่ชอบก็ผ่านขอให้โชคดีมีชัยครับขอให้มันหมานมือแรงเด้อสวัสดีครับ